ช่วง ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker วันนี้กับเกม Build a Boat for Treasure อีกแล้วนั่นเอง ในวันนี้ Build a Boat for Treasure ได้ทำการอัปเดตใหม่ขึ้นมา ถึงจะเป็นอัปเดตที่ไม่ใหญ่มาก แต่พี่ก็เชื่อว่าอัปเดตนี้ทำให้ทุกคนสะดวกสบายขึ้น แล้วก็ ฟินในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งก็ฟินเรื่องเดียวกับพี่แน่นอน ไป เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างสำหรับอัปเดตแรกนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบการ save ล้วนๆเลย ซึ่งเราเห็นระบบ save พวกนี้ไหม ระบบ save นี้เขาบอกว่าจะสามารถซื้อช่อง save ด้วยโกได้ถึง 83 ช่อง แสดงว่าก่อนอาจจะได้น้อยกว่านั้น แต่ตอนนี้รู้สึกว่าสามารถซื้อได้ถึง 83 ช่องเลยทีเดียว แล้วก็เขาได้ปรับราคาในการซื้อ save slot ใหม่เห็นไหม เราจะเห็นว่ามันใช้ราคาถูกมาก เมื่อก่อนพี่จำได้ว่าตอนนี้มัน 1,100 ใช่ไหม แต่เมื่อก่อนพี่จำได้ว่ามันเป็นหมื่นเลยนะ หรือหลายพันนี่แหละประมาณ 7-8 พันถึงเกือบหมื่นกว่าๆ มันจะแพงมาก ทีนี้แบบเฮ้ยทำไมมันเหลือแค่นี้ 1,100 เองถ้าพี่กดซื้อเข้าไปใช่ไหม พี่ก็จะได้ช่อง save มา ช่องต่อๆไปมันก็เพิ่มทีละ100 บาทนี่เห็นไหม1,200อันนี้ 1,300อันนี้ 1,400 1,500ซึ่งจะถูกมากๆ และความฟินอีกอย่างหนึ่งของระบบ save นี้ก็คือ สมมติว่าพี่อยากจัดระบบ save ให้มันดูดีถูกปะพี่ก็จะแบบไอ้ที่แข่งม้าในคลิปก่อนอ่ะเนี่ยพี่กดคลิกซ้ายค้างใช่ไหม แล้วพี่ก็สลับที่พี่สลับกับ AFK Farm นี่ก็ได้แวบเห็นปะมันก็จะสไลด์สลับให้เหมาะสำหรับคนที่อยากจัดระเบียบ save slot ซึ่งเวลาจัดแล้วมันก็ฟินนะ มันดูแบบมีระเบียบอะเราอยาก save ตรงนี้ไว้ตรงนี้หรืออะไรพวกเนี้ย แล้วมันก็จะดูมีระเบียบมากยิ่งถ้าเราจัดสีเข้าไปก็โอ้ย สุดฟินเลย ประมาณนั้นแหละ นะสลับกับก็นั่นแหละเป็นความฟินของสายจัดระเบียบ ต่อไปร้านค้ามีระบบแอนิเมชันเปิดกล่องพี่จะเปิดกล่องม่วงให้ดูก่อนนะวิ่ง ฮ่าเห็นป่ะมันมีแอนิเมชันสวยขึ้นมากๆเลยแบบมีของเด้งขึ้นมา เนี่ยมันจะมีของเด้งขึ้นมาทีละอันแล้วแบบชึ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 บคือมันดูดีกว่าแต่ก่อนมากถึงมากที่สุดเราลองซื้อกล่องถูกๆดูบ้าง นี่ก็ขึ้นเหมือนกันแต่ว่าของอาจจะน้อยกว่านะ มันก็ขึ้นอย่างนี้มันก็ดูดีเหมือนกันนะมันดูมีอะไรมากขึ้นอ่ะ ดูแบบสวยขึ้นอะไรขึ้นเด้งออกมาทีละอันด้วยแต่พี่อยากรู้ถ้าพี่ซื้อทีละหลายๆของมันก็จะคูณของให้หรือเปล่านะต้องลองดูถ้าพี่ซื้อสัก5กล่องเงี้ยมาของก็น่าจะคูณขึ้นอ่ะเนาะใช่ของมันไปปริมาณเยอะขึ้นอ่ะก็จะเป็นอัปเดตต่อไปนั่นเองก็เป็นระบบกล่องต่อไปมันจะมีด่านใหม่เป็นด่านใต้น้ำนั่นเองเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะทุกคนซึ่งตอนนี้พี่สร้างเรือดำน้ำไว้ให้แล้วมีแต่คนบอกว่ามันอยู่บนไอติมนะทีมงานพี่บอกมาว่ามันอยู่บนไอติมมากๆซึ่งพี่คิดว่า <laughs> มันก็ดูเป็นเรือดำน้ำนะพี่สร้างเรือดำน้ำสวยมากนะทุกคนไม่ใช่ไอติมกล้วยแต่อย่างใด ซึ่งไม่รู้ใครมาเติมไหมให้พี่ไป let's go ไปดูด่านใหม่กันดีกว่าแต่พี่ไม่ชัวร์ว่าเรือกล้วยนี้จะระเบิดก่อนถึงด่านใหม่หรือเปล่านะเราจะมุ่งสู่ใต้ท้องทะเลด้วยไอติมกล้วย เฮ้ยเร็วเหมือนกันนี่นะไปโกโก้ <laughs> รู้สึกแบบไอติมกล้วยรถไอติมผ่านนะเงาแบบใครจะกวักเรียกทานในเร็วขนาดนี้ เดี๋ยวไอติมกล้วยเราจะไม่เป็นไรใช่ไหมมันมีคนอยากกินกล้วยไอคนที่ปาแม่นมาก อย่า ไม่มีอะไรทำไอติมกล้วยเราได้เลย
ไอติมกล้วยทรงพลัง
ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนกี้ว่าแก๊สมันไม่หมด อุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่
เราจะไปถึงไหมเนี่ย
พี่เขาว่ากันนะไอติมกล้วยมันจะไปถึงหรือเปล่าอ่ะ โอ
นี่เราไปแบบนี้
โอโอโอ
กล้วย
<laughs> มีโบกมือโบกไม้โบกมือแล้วพี่ไปไม่ทันดิดูจากข้างบนก็สวยดีทำไมบนด่านเขามีเรือด้วยอ่ะทำไมเรือมันอยู่ด้านบนอ๋อก็คือแบบจะได้เห็นท้องเรือจากด้านล่างใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่จะลองเข้าไปดูในด่านว่าด่านมันจะสวยแค่ไหนอุ้ยแต่พี่ต้องอยู่ไกลด่านนี้ไว้ก่อนพี่ เดี๋ยว อีกข้างหลังนี้ก็ยิงจังเลย
โอ้โหปลาปักเป้ามันตามขึ้นมาถึงข้างบนเลย
พรีมาแล้วถึงแล้วด่านท้องทะเลเฮ้ยเดี๋ยว นี่ไงพี่ว่าแล้วไอเรือข้างบนเนี่ยมันเป็นไอเรือแบบเห็นตูดเรือจริงๆด้วยมีปลาปลากระเป้าคอยพองใส่ผู้คนที่ลอยผ่านมาอุ้ยปลาตัดหน้าตกใจ แล้วก็มีปะการังสวยงามมากมายมีฟองสบู่ด้วยอุ้ยแล้วน้องมาพองตัวเลยตรงนี้ตาน้องเหลือกแบบ ตาน้องเหลือกแบบอุ้ยเหลือกสุดๆ <laughs> หน้ามันตลกอะแล้วฟองสบู่พวกนี้ทำอะไรได้ไหมไม่ได้เป็นที่ปล่อยฟองสบู่เฉยๆโดยตัวฟองก็จะมีความสวยงามอย่างยิ่งแต่พี่จะขัดใจกับไอ้ปลากระเป้าปลากระเป้ามันกำลังทำอะไรสักอย่างเหมือนมันกำลังโจมตีอะไรสักอย่างอยู่เลยเนี่ยแต่มันดูเหมือนไม่ได้โจมตีพวกเราหรือเปล่าก็จะเป็นหนึ่งด่านนะมันเป็นด่านใต้น้ำมีโอ้มีตะขอด้วย ไอเดียดีนะเนี่ยมีตะขอตกปลาโดยรวมก็จะเป็นด่านที่บรรยากาศดีมากแล้วก็มีหินกลมๆเหมือนด่านทั่วๆไปชอบที่มีปลาลอยไปลอยมาเนี่ยปลาทำ damage ไหมลูก
ที่สังเกตคือเรือข้างบนมันรั่ว
รั่วเหรอ
เรือมันมีน้ำเข้า
<laughs> เดี๋ยวเขาก็แค่อยากจะใส่แบบให้มันเห็นเป็นตูดเรือลงมาเฉยๆเปล่าเพราะไม่คิดว่าจะมีใครบินขึ้นไปข้างบนโอ้มาโตมาแล้ว รถส่งขนม <laughs> ดูมันพยายามจะ ขอบคุณสำหรับขนม โอ้โอ้โอ้ ปลากระเป้า <laughs> ปลากระเป้าทำอะไร ดีนะปลากระเป้าปลากระเป้ามี damage ทุกคนรู้สึกว่าเข้าไปชนเราก็จะเดท แต่ดูแล้วมันหายไปไหนแล้วหรือว่ามันพยายามไปโจมตีแมวโตด้านหน้า อือหือ ไม่ธรรมดา มาถึงนี่เลย อ๋อ มันเหมือนมันนับเป็น damage dot อะคือไอปลาพวกนี้มันแค่มาพองแต่แล้วก็โดนแบบปุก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  เฮ้ยแต่มันดูเหมือนจะพังอ้าว
ไม่นะ
ลาก่อน พี่ตายแล้ว <laughs> อุ้ย เดี๋ยวตอนจบทำไมมันสวยจังไงเหมือนตอนจบสวยขึ้นนะงั้นเราลองบินไปถึงตอนสุดท้ายไหมทำไมมันดูสวยๆไปพลังงานขนส่ง let's go ขนส่งด้วยพลังแมวเราไปดูกันเส้นชัยจะมีอะไร เมื่อกี้เหมือนตอนนี้พี่เข้าเส้นชัยวับไปแบบเฮ้ยมันมีอะไรสวยๆ โอ้โอ้ มันหูพี่หายนะ
พี่สิหูขาดหรือเปล่า
โอ้ โอ้โอ้ พี่ว่า พี่ เมตาโตเมตาโตพี่ดีตัวมาก่อนแล้วกันพี่กลัวแล้ว
ผม
<laughs> ทำไมเมื่อกี้เหมือนพี่ได้หีบปีกหรือเปล่าหรือพี่เดี๋ยวมันเป็นหีบปีกอยู่แล้ว
ถ้าผ่านด่านที่เรายังไม่เคยผ่านมันจะได้กล่อง
ตรึงดูสิความสวยงาม นี่เดี๋ยวนี้เวลาได้ไอเทมมันดูแบบชวิงชวับสวยงามมากขึ้น ตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมได้ต่างโอเคก็สรุปก็จะมี3อย่างนะทุกคนก็จะมีเรื่องระบบ save มีเรื่อง shop มีแอนิเมชันอะไรมากขึ้นเวลาได้รับของต่างๆนะไม่ว่าจะใน shop หรือว่าในเส้นชัยหรือเวลาผ่านด่านใหม่แล้วก็จะมีเรื่องของด่านใหม่ นั่นแหละก็3อย่างสำหรับอัปเดตนี้ก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ไม่แย่มากเลยสำหรับสายที่สร้างแบบระเบียบหรือว่าสายอินกับกราฟิกก็จะฟินๆนิดนึงนี่ความฟินฟินขนาดไหนเปิดกล่องโอ้โห ชิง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 ดูดี โอ้ดูดีปลิวเลยโอเคงั้นก็ขอจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอมาแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอุ้ยบล็อกไทเทเนียม50ปวดใจเหลือเกิน อย่าลืมไปซื้อ save กันเยอะๆนะจ๊ะ